สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Smash Legends ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุน part ในครั้งนี้ด้วยนะครับ และนี่คือ 5 เหตุผลที่คุณควรซื้อ Woochi ข้อแรกเลยครับ คอมโบสั้น ดาเมจแรง แล้วก็ knockback ไกลครับ อย่างที่บอกครับ คอมโบมันสั้นมาก แล้วก็ damage ที่ได้นี่คือแรงมากๆครับผม ข้อที่ 2 ครับ ulti นี่คล้ายกับซินดี้มากๆ แต่ว่าแรงกว่าแล้วก็ knockback ไกลกว่ามากครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบ ulti ของซินดี้มากครับผมคิดว่ามันมีประโยชน์ สามารถใช้ได้ทั้งรุกและรับ แล้วก็ knockback แม่งไกลมากเลย แล้วพอได้เห็น ulti ของ Woochi นะครับ ผมรู้ตัวได้เลยว่านี่แหละคือ main ใหม่ของผม ผมเลยมาลองเทียบ ulti กันดูแบบโอ้โหแม่งกระเด็นไกลกว่าเยอะเลย แล้วก็ damage แม่งแบบเกือบเท่าตัว ดูช้าอีกครั้งครับ แม่งแรงกว่าจริงๆ แล้วใครจะไม่เล่นวะ ข้อ 3 ครับ สกิลกลางอากาศเหมือนเอาสกิลพื้นซินดี้บวกกับ ulti ลิง อย่างที่เห็นครับ สกิลอากาศของ Woochi นะครับ มีการโจมตีไปข้างหน้าเหมือนกับสกิลพื้นของซินดี้ แต่ว่าสามารถทำ damage ได้ถึง 2 ฮิตจากการกดสกิลเพียงครั้งเดียวครับ และหากเราใส่ perk นี้ด้วย มันจะช่วยเพิ่มเกราะต้านทานในจังหวะที่พุ่งตัวออกไปด้วยครับ นี่แทบจะกลายเป็น ulti ลิงไปแล้วเนี่ย นอกจากจะใช้เพื่อบุกได้แล้ว การใช้เพื่อเอาตัวรอดก็ดีด้วยเช่นกันครับ ยกตัวอย่างจังหวะนี้ครับ ผมกำลังจะโดนแมวซวกแล้ว แต่สกิลอากาศก็ช่วยให้ผมรอดมาได้ เป็นไง ของเขาดีจริง ข้อ 4 ครับ คอมโบมีความหลากหลาย สามารถเลือกใช้ได้ตามสถานการณ์ ซึ่งผมว่าข้อนี้มันคือจุดเด่นของตัวละครตัวนี้เลย เราเริ่มจากท่าง่ายสุดก่อนละกัน ulti กระโดดตี แล้วก็ ulti ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ท่านี้จำเป็นต้องใช้ perk ทอง เพื่อให้เราสามารถใช้สกิลติดต่อกันได้ 2 ทีครับ ท่าต่อไปกด ulti ตีธรรมดา 2 ครั้ง แล้วกด ulti ซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ หรืออีกวิธีคือเราสามารถเปิดด้วยการโจมตี 2 ครั้งก่อน แล้วตามด้วย ulti 2 ครั้งติดต่อกันได้เลยครับ ท่านี้นับว่าเป็น basic combo เลยก็ว่าได้ ท่าต่อไปนะครับ กด ulti 1 ครั้ง สกิล กดตีอีก 1 ครั้ง แล้วจบด้วยท่า ulti ครับผม ท่าต่อไปนี้นะครับจะเริ่มยากขึ้นแล้วครับ ก่อนอื่นคือเราต้องกระโดด ulti ให้โดนตัวครับ หลังจากนั้นใช้สกิลให้โดนแค่1ฮิตแล้วกด ulti ต่อเนื่องทันทีครับผม เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับ กระโดด ulti สกิล1ฮิตแล้วก็ ulti ท่าต่อไปนะครับจะยากขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ก็คือการกระโดดสกิลให้โดน1ฮิตแล้ว ulti ทันที ทำแบบนี้ซ้ำกัน2รอบครับ ดูภาพช้านะครับ กระโดดสกิล1 hit ulti สกิลให้โดนอีก1ฮิตแล้วก็ ulti มาที่ท่าสุดท้ายนะครับ ulti แล้วใช้สกิลทันที จากนั้นใช้สกิลให้โดน1ฮิตแล้ว ulti ต่อเนื่องทันทีครับผม ดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับ ulti สกิล สกิลอีก1ครั้งให้โดน1ฮิตแล้วก็ ulti ทันทีครับ ใครมีคอมโบที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้ก็สามารถเข้ามาแชร์และแบ่งปันกันได้ใน Discord ของผมเลยนะครับ และเหตุผลข้อสุดท้ายก็คือ ulti โดนโคตรฟินเลยครับ